แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลอีกแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนในกลุ่มนี้ ส่วนจะเป็นเงินอะไรนะคะ และที่สำคัญรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์โพธสุธนยืนยันค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินเมษายน 2565 นี้ จ่ายเงินพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ครบทุกคนแน่นอนติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินและก็มอบเงินเยียวยาให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประพัฒน์โพธสุธนได้ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เผยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วกว่า70%ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็กำลังเร่งรัดแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เหลืออย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชม ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ นายประพัฒน์โพธสุธนนะคะ ก็ได้ไปเป็นประธานในการเปิดพิธีมอบเงินเยียวยาโรคลัมปีสกินนะคะ แล้วก็มอบนโยบายโครงการสานฝันสร้างอาชีพยกระดับเกษตรกรที่จังหวัด สุรินทร์ค่ะอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งในส่วนของการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม นายประพัฒน์โพธสุธนก็เปิดเผยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแล้วก็ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติกรณีโรคระบาดลัมปีสกินนะคะ ตอนนี้ทั้งสิ้น 39 จังหวัดมีการจ่ายเงินเยียวยาไปแล้วกว่า 972 ล้านบาทค่ะ คิดเป็น70%ของวงเงินที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรไปแล้ว ซึ่งวันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ได้ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกว่า 3,357 รายนะคะ แล้วก็วงเงินที่ช่วยเหลือครั้งนี้ และก็มีการมอบเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ทั้งนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้มีการดำเนินการเร่งรัดให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศที่ยื่นเอกสารขอความช่วยเหลือกับกรมปศุสัตว์แล้วก็อยู่ระหว่างขั้นตอนต่างๆที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเร่งรัดให้ความช่วยเหลืออย่างเร็ววัน ซึ่งในส่วนของนายประพัฒน์โพธสุธนยังย้ำนะคะว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้จะสามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ยื่นเรื่องยื่นเอกสารเข้ามาให้เสร็จสิ้นภายในเดือนเมษายน 2565 ค่ะ และในส่วนของการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ ยังช่วยในเรื่องของสานฝันสร้างอาชีพ แล้วก็ยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะคุณผู้ชม โดยสามารถยื่นขอความประสงค์ขอกู้ในโครงการต่างๆ ผ่านทางธนาคารธกส.
หรือว่าในส่วนของช่องทางต่างๆ หรือว่าติดต่อธกส.สาขาใกล้บ้านได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับการลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เผยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ค่ะ จ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรตอนนี้แล้วกว่า 70% ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็กำลังเร่งรัดดำเนินการส่วนที่เหลือให้เต็มที่ แล้วก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้เสร็จสิ้นภายในเดือนเมษายน 2565 ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ